สวัสดีค่ะ วันนี้ซ้อแอ๊วจะพูดถึงคนที่เกิดวันที่สิบเจ็ดนะคะ ดวงชะตาเหมือนคนไม่มีวันตาย เพราะถึงตายแล้วชื่อเสียงเกียรติคุณก็จะถูกร่ำลือในหมู่ชนรุ่นหลัง เป็นที่รักใคร่ยกย่องของคนทั่วไป มีระดับจิตใจที่สูงกว่าปกติ เลขสิบเจ็ดนับเป็นตัวเลขอมตะ และมีโชควาสนาสูงกว่าคนอื่น มีนิสัยชอบช่วยเหลือผู้คน มีระดับจิตใจที่ดีงามไม่เอารัดเอาเปรียบใคร ใจดีใจอ่อน แต่หากนับรวมระหว่างเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเป็นเลขแปด ควรระวังเรื่องการหูเบาเชื่อคนง่าย เพราะอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวเสาร์ นิสัยใจคอกว้างขวางชอบเลี้ยงดูผู้คน หากฝักใฝ่ในทางนักเลงก็จะเป็นเจ้าพ่อ ผู้ชายจะมีนิสัยเป็นพ่อนักทุ่ม ค่อนไปทางเจ้าชู้ ถ้าเป็นผู้หญิงจะมีจิตใจอ่อนไหว คนเกิดวันที่สิบเจ็ดเดือนมกราคม มีดวงเปลี่ยนแปลงพลิกผันแบบเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ คิดอ่านรวดเร็ว จนแม้แต่ตัวเองยังสับสน เป็นคนใจใหญ่ใจดีกับผู้คนรอบข้าง หากรักใครจะทุ่มเทลุ่มหลงเกินกว่าเหตุ ถ้าได้คู่ครองเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายจะอยู่กันยืดยาวค่ะ คนเกิดวันที่สิบเจ็ดเดือนกุมภาพันธ์ มีญาติพี่น้องเยอะแยะ จะได้ทำงานหรือช่วยเหลือกิจการงานของครอบครัวและญาติพี่น้อง มักมีปัญหาเรื่องเพศตรงข้าม เป็นคนใจกว้าง ชอบเลี้ยงเพื่อน มีดวงทางด้านการพนันขึ้นขึ้นลงลง จะทำให้หมดตัวและสร้างเนื้อสร้างตัวได้เพราะการพนันนี่แหละค่ะ คนเกิดวันที่สิบเจ็ดเดือนมีนาคม มีนิสัยรักเพื่อนพ้อง รักครอบครัวญาติพี่น้อง ไปไหนๆก็นับญาติกับใครเขาไปทั่ว ฉลาดมีไหวพริบ แต่ไม่ค่อยทันคน เป็นคนรับผิดชอบดีมาก หาเงินเก่งใช้คล่องมือเติบ มีทุกข์อยู่เรื่องเดียว คือคิดมากกับการกระทำและคำพูดของคนอื่นมากไปค่ะ คนเกิดวันที่สิบเจ็ดเดือนเมษายน เลือดร้อนลุ่มหลงง่าย ขาดความรอบคอบ หากอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี หน้าที่การงานก็สามารถทำได้เรื่อยๆ เพราะทำงานเก่ง แม้จะไม่ทันคนเท่าไหร่นัก แต่หากอยู่ในสิ่งแวดล้อมใฝ่ต่ำ จะถูกชักจูงให้ชีวิตจมปลักสู่ความชั่วร้าย จนถอนตัวยากได้ง่ายๆนะคะ คนเกิดวันที่สิบเจ็ดเดือนพฤษภาคม มีจิตใจมั่นคงไม่โลเล แต่ขาดความรอบคอบและไว้ใจคนอื่นมากเกินไป ไม่กล้าพูด ไม่กล้าบอก ควรระวังเรื่องการหันเข้าทดลองอบายมุข เพราะคิดว่าตัวเองแน่ จะเดือดร้อนเพราะเพื่อนมิตรและมิตรสหาย บริวาร ทำงานเกี่ยวกับไร่นาการทำสวนจะได้ผลผลิตที่ดีเป็นโชคลาภค่ะ คนเกิดวันที่ สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ใจใหญ่ ใจดี และชอบแสดงออกเรียกร้องความสนใจ มีนิสัยเจ้าชู้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ชอบอยู่ท่ามกลางวงล้อมของเพื่อนฝูงและคนที่รัก ชอบวางแผนงานและช่างคิด อนาคตดีแต่มักจะอยู่ในกงล้อของความผิดหวังและสมหวังสลับกันไปค่ะ คนเกิดวันที่ สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคม เป็นคนเจ้าชู้แต่ขี้เหนียว ไม่ค่อยทุ่มเท่าไหร่นัก มีปัญหาอยู่เรื่องเดียวคือความรักมักไม่สมหวัง หาคนจริงใจยาก ทำงานเก่งเฉลียวฉลาด จะรุ่งเรืองในชีวิต มีคนพูดถึงหลากหลาย ชอบแสดงตัวอวดภูมิความรู้ของตัวเองอยู่ค่ะ คนเกิดวันที่ สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม มีชีวิตก้าวหน้าเด่นดังในวงสังคม ได้ทำงานที่เป็นที่รู้จักของผู้คน จะถูกพูดถึงทั้งในด้านชื่นชมและนินทา เป็นนักพูดนักประท้วงที่มีคนคอยตาม ชอบทำตัวเด่นดังและรักการเป็นผู้นำคน ความรักมักอกหักและเปลี่ยนแปลงหลายครั้งค่ะ คนเกิดวันที่ สิบเจ็ด เดือนกันยายน เป็นคนรักบ้าน รักครอบครัว ชอบอยู่ท่ามกลางวงล้อมของญาติมิตรและเพื่อนพ้อง ไปไหนต้องมีเพื่อนไปด้วยเสมอ ชีวิตอบอุ่นจนร้อนเลยค่ะ จิตใจอ่อนไหว ไม่อยู่กับร่องกับรอย เสียใจกับคำพูดของคนอื่นบ่อยครั้ง เพราะคิดมากเกินไป ความรักต้องรู้จักทั้งสุขและทุกข์นะคะ คนเกิดวันที่ สิบเจ็ด เดือนตุลาคม มีดวงชะตาว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีมากนะคะ ไปไหนได้ทุกแห่งไม่มีปัญหา แต่ไม่ค่อยชอบอยู่ไกลจากถิ่นเก่าหรือไกลญาติพี่น้องนัก ขาดความอบอุ่น เพราะมักเรียกร้องความสนใจจากผู้คนเสมอ ใจใหญ่ ใจดี ทุ่มเทไม่อั้น ใช้เงินมือเติบ แต่เป็นคนตั้งใจจริงจังในการทำงาน ความรักมักมีความหลังฝังใจ คนเกิดวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน มีความรักความหลังเป็นบาดแผลเจ็บปวดในใจ เป็นคนอ่อนไหวและมักหันเข้าหาสุราเมลัย ต้องระวังอารมณ์และการตัดสินใจ มักจะผิดพลาดบ่อยครั้ง งานดีมีทางเจริญก้าวหน้า แต่มักหยุดนิ่งกับที่ไม่ยอมรับรู้โลกภายนอกนะคะ คนเกิดวันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคม มีดวงก้าวหน้าในอาชีพการงาน เป็นนักพูด นักวิจัย ค้นคว้า นักประดิษฐ์จะมีชื่อเสียงทำตัวเด่นดัง แสดงออกซึ่งความสามารถของตัวเองแบบมั่นใจ ชอบเรื่องแผนแบบโบราณ หรือศาสตร์เร้นลับนะคะ มีความรักมากมายหลายครั้ง เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะคะ